สวัสดีด้วยกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราก็อยู่ในกิจกรรม TikTok ล่าสุดเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมยังสามารถถอนได้ปกติหรือเปล่านะสำหรับใครที่อยากเล่นเริ่มรอบใหม่เพื่อรับ580 บาทตรงนี้เผื่อใครสนใจนะทุกคน กดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้นะทุกคนเพื่อทำการเล่นนั่นเองเป็นการแชร์ลิงก์เท่านั้นนะทุกคนเป็นการแชร์ลิงก์เพื่อทำการรับนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันอ่ะลองแชร์ลิงก์ลองดูคัดลอกลิงก์แบบนี้คะแนนของเราก็จะสามารถเพิ่มขึ้นแบบนี้เห็นไหมแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนของคุณได้นั่นเองนะสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะผู้ใช้เก่าเขาสามารถทำได้เช่นกันลองไปเล่นดูได้นะหรือถ้าใครนะครับ อยากเล่นตัวนี้นะทุกคนเชิญเพื่อนแล้วรับสูงสุดอยู่ที่ 25,080 บาทตรงนี้ก็เยอะพอสมควรอยู่นะก็ลองไปหาเล่นดูได้นะลองไปแชร์ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวมาดูว่าเรายังสามารถถอนได้ปกติอยู่ไหมตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 1.9M นะทุกคนหรืออยู่ประมาณ191 บาทนะครับลองถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ลองดูนะว่ายังสามารถถอนได้ปกติอยู่ไหมนะทำการกดคลิกที่ถอนได้เลย สำหรับการแลกรางวัลของเรานะทุกคนสังเกตตรงนี้นะทุกคนมีทั้งเติมเงินนะมีการแลกเงินสดกันด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเลือกได้เลยนะทุกคนว่าจะทำการถอนอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเหรียญเพื่อนๆเหลือนะถ้าเหลือแบบเหมือนผมนะหรือถ้าใครนะครับนี่ อยากเพิ่มนะทุกคนเพิ่มวิธีการถอนเงินใหม่นะครับถ้าเพื่อนยังไม่เพิ่มก็เพิ่มเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคนตรงนี้ผมได้ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละมีการเชื่อมโยงบัญชีจำนวนสูงสุดกับการ ชำระเงินนี้แล้วนะทุกคนก็คือผมได้ทำการล็อกอินไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับก็เลยไม่สามารถเพิ่มได้อีกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่15 บาทนะครับตัวนี้เป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่15 บาทมาถอนลองดูขั้นต่ำ15 บาทลองดูนะทำการกดคลิกถอนเงินสดนะครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่สังเกตดู จะเจอนะทุกคนยืนยันการถอนเงินนะครับเบอร์ก็จะโชว์อยู่ตรงนี้แล้วก็จำนวนเงินของเพื่อนๆก็จะอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูการทำการกดยืนยันการถอนสำหรับตรงนี้นะครับก็จะขึ้นใบเสร็จของเพื่อนๆนะครับนี่ กำลังดำเนินการนะครับ หลังจากนั้นกดคลิกกลับลองดูนี่ตอนนี้เงินของเราลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูกันดีกว่าสำหรับธุรกรรมของเรามันจะมีประวัติดูไหมอะทุกคน มีไหม นี่ธุรกรรมการแลกของเราก็การถอนเงินสด เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูดีกว่านะทุกคนว่าเงินจะเข้า TrueMoney Wallet ของเราไหม หลังจากที่เรารอไปประมาณ1นาทีนะตอนนี้เงินเข้าเรียบร้อยอยู่ที่15 บาทนะทุกคนผ่าน TikTok นั่นเองก็จะขึ้นของบริษัทนะทุกคนเป็น TikTok นะทุกคนสังเกตเวลาที่ผมทำการถอนไปกับเวลาเงินเข้านะทุกคนไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำนะทุกคนเงินเข้าไวมากๆนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเรากดเข้าไปลองดูนะว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอีกไหมสำหรับการถอนของเรานะเมื่อกดเข้าไปก็จะเจอรายละเอียดแบบนี้นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมยังสามารถถอนได้ปกติอยู่สำหรับกิจกรรมของ TikTok นั่นเองเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้ยังสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ปกติอยู่นะครับเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ